ตะโกนออกมาว่าออกไปให้ห่างจากบ้านกูมันเป็นเสียงสองเสียงแบบตะโกนไล่ไล่เหมือนไล่ใครสักอย่างไงแล้วคือหนูกลัวมากๆไงก็คุมโปงแล้วก็นอนเลย
อ่าฮะ สวัสดีวันทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับผม มันร้อนน่ะ มึงว่าทีมงานจะตัดช็อตนี้ทิ้งไหม อ่ะช่างแม่งกันแล้วแต่พวกมันว่าจะจัดการยังไงกันนะครับผม และสำหรับรายการในวันนี้เราอยู่กันนะฮะเราอยู่กันในเรื่องนี้แน่นอนเราอยู่ในเล่าเรื่องผีอย่างแน่นอนครับผม สำหรับเราเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะครับเราก็อยู่กับผู้โชคดีทางบ้านที่เขาได้มีการ test ไปเซตล่าสุดนะครับซึ่งผมก็จำไม่ได้นะว่าน้องเขาเนี่ยได้ test เรื่องอะไรไปแต่เท่าที่ผมเขียนจดไว้เนี่ยน้องเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนเล่าที่ดีที่สุดอันดับที่2รองมาจาก week แรกเมื่อประมาณ 3-4 week ที่แล้วนะครับซึ่งผมพูดตรงๆว่าผมจำไม่ได้เว้ยว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไงแต่ดูจากสภาพของสีหน้าของน้องเขาที่เขาจะมาเล่าแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยน่าจะจริงจังอย่างแน่นอนฮะ <laughs> อันนี้เราจะเปิดภาพดีไหมเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไปแกล้งเขาอีกนะฮะผมหยอกหยอกเล่นนะฮะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเพื่อการรอช้านะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อให้คลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลย ปุ๊บ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเตยค่ะนักศึกษากำลังจะขึ้นปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อน้องเตยในสั่งโอ้โหเสียงแบ๊วมากเลยลูกเสียงหนูเหมาะกับการไปเล่นแบบว่าพวกเกม roleplay มากๆเลยนะเนี่ยอ่ะ
เคยเล่นแต่หลังๆเลิกแล้วค่ะ
ใช่เหรอ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องดีกว่าอ่ะน้องเตยวันนี้เนี่ยน้องเตยเตรียมมาทั้งหมดกี่เรื่องครับ
ค่ะ สามเรื่องก่อนค่ะ
3 เรื่องนะครับโอ้โหแสดงว่าถ้าเกิดพูดว่าเข้าข้างแสดงว่ามีเยอะมากเลยเหรอครับเนี่ย
มีประมาณหกเรื่องค่ะ
อุ้ย ไม่อัดในวันนี้วันเดียวนะครับผมตายเลยน้องเตย
เจอเองสามเรื่องที่เหลือเรื่องของคนอื่นค่ะ
งั้นเอา3เรื่องที่เจอเองก่อนละกันไล่ตั้งแต่เลเวลเบาที่สุดไปจนถึงเลเวลหนักที่สุดละกันครับน้องเตย
เรื่องนี้เกิดตอนหนูยังอยู่ประมาณประถมอะค่ะที่บ้านหนูอะไม่เหมือนปัจจุบันก็คือไม่มีรั้วไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยคือมันโล่งๆแต่เป็นบ้านเดี่ยวแหละค่ะ
เป็นบ้านเดี่ยวนะฮะหรือยังไง อ๋อเป็นบ้านเดี่ยวแต่ทำไมไม่มีรั้วฮะ
มันเป็นบ้านซื้อต่อจากคนอื่นอีกทีอะค่ะคราวนี้ตรงแถวนั้นอะมันมีขี้เหล้าขี้ยาอะไรด้วยแต่พ่อแม่ก็จำเป็นต้องออกไปตลาดนะคะแล้วเขาก็เลยให้หนูอยู่บ้านคนเดียวพร้อมกับล็อกประตูไว้ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะระหว่างที่รอไม่มีอะไรทำก็นั่งดูการ์ตูนอยู่ในห้องนอนแต่คราวเนี้ยคือหนูปิดประตูแล้วผ่านไปได้สักพักหนึ่งมันมีเสียงเคาะประตูอะพี่เคาะตอนแรกมันเป็นเคาะเบาๆแบบก๊อก
อืม ครับ
ก๊อก ก็เบาๆอะค่ะตอนแรกหนูก็แบบเอ้ยพ่อแม่มาแล้วเหรอก็เปิดประตูออกไปพี่ไม่มีคนเลยไฟในบ้านยังปิดสนิทหมดเลยพี่
ตอนนั้นกี่โมงครับ
ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งได้มั้งคะ
อืมโพเพโพเพ
สงสัยหูแว่วอะเพราะตรงแถวนั้นมันก็มีก่อสร้างอยู่ด้วยก็เลยไม่คิดอะไรคราวนี้หนูปิดประตูอีกรอบนึงแต่ยังไม่ทันเดินขึ้นเตียงคราวนี้เสียงเคาะมาอีกพี่แต่มันดังกว่าเดิมเป็นแบบตึก
อืม
ตึกตึก
ทุบเหรอฮะ
คล้ายๆทุบค่ะแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นคราวนี้หนูก็แบบเริ่มกลัวแล้วเพราะว่าแบบยังไม่เดินยังเดินไม่ถึงเตียงเลยแล้วหนูอยู่ใกล้ๆประตูด้วยแล้วเสียงมันชัดมาก
ขี้เหล้าขี้ยามาทำอะไรเราหรือเปล่าอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
ไม่เลยค่ะเพราะประตูบ้านมันเป็นเหล็กค่ะแต่อันนี้เป็นประตูห้องนอนมันเป็นไม้คราวนี้หนูก็แบบเริ่มกล้าๆกลัวๆแล้วแบบเปิดดีไหมวะแล้วคือตอนหนูจะเปิดอะหนูก็เพิ่งมาคิดได้ถ้าเป็นพ่อแม่ก็ต้องได้ยินเสียงไขกุญแจก่อนสิ
อ่า
คราวเนี้ยหนูก็เลยแบบไม่เปิดแล้วรีบกระโดดขึ้นเตียงเลยพร้อมคลุมโปงแล้วผ่านไปนานประมาณชั่วโมงหนึ่งได้อะพ่อแม่ก็ยังไม่กลับมันหนักขึ้นพี่จากตอนแรกมันเคาะแบบห่างๆใช่ไหมคะตอนเนี้ยมันเป็นคล้ายๆทุบแล้วแต่เป็นแบบทีๆแบบตึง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 หนูร้องไห้แล้วอะจนหนูกระทั่งเห็นแสงไฟรถมอไซค์พ่อกับแม่อะหนูรีบเปิดประตูแล้วไปยืนดักรอตรงประตูเหล็กเลยอะพี่
เอ้าคือเราพูดออกมาแบบไม่กลัวเลยเหรอ
หนูไม่กลัวอะไรแล้วตอนนั้นคือรู้แค่ว่าแบบเฮ้ยพ่อกับแม่มาแล้วแล้วได้ยินเสียงเขากำลังไขกุญแจพอดีด้วยอะค่ะ
ก้มหน้าก้มตาเปิดประตูลุยไปเลย
เปิดประตูแล้ววิ่งไปหน้าบ้านเลยอะค่ะคราวเนี้ยหนูเล่าให้พ่อฟังพ่อเขาเลยบอกว่าอ๋อสงสัยพี่กุมารที่เลี้ยงไว้อะกับพี่ไข่อะเขามาแกล้งเล่นตอนยังเด็กอะคือไม่รู้หรอกว่ากุมารทองกับพี่ไข่อะคืออะไร
ไข่พี่ไข่นี่คือ
ไอ้ไข่ค่ะแต่ไอ้ไข่สมัยก่อนมันคือเหล็กแท้ค่ะ
ไอ้ไข่ที่เขากราบไหว้กันนะ
ใช่
เอ้ย
ปัจจุบันมันจะเป็นยังไงไม่รู้แต่สมัยก่อนพ่อเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเหล็กแท้เลยอะค่ะคราวนี้คือเหตุการณ์ในวันเดียวกันนะพี่มันเป็นตอนที่หนูกับพ่อแล้วก็แม่นอนแล้วอะค่ะหนูนอนใกล้หน้าต่างสุดแล้วหนูเห็นเงาผู้หญิงผมยาวๆอยู่ตรงแถวหน้าต่าง
มายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีเงามาไงเนี่ย
คือปิดไฟนอนกันหมดแล้วค่ะแต่หนูนอนไม่หลับเลยลืมตาขึ้นมา
คือเหตุการณ์นี้ต่อจากเหตุการณ์แรกเหรอฮะ
ต่อจากเหตุการณ์แรกคือหลังจากกลับมาบ้านพ่อกับแม่ก็ปลอบหนูได้สักพักแล้วก็เข้านอนนะคะ
อ๋อก็คือเจอผู้หญิงแบบอย่างนี้ต่อเลย
ใช่แต่มันไม่เห็นหน้าเห็นอะไรเพราะผ้าม่านบังอยู่
แต่เห็นเป็นเงา
เงาแบบชัดเจนเป็นสรีระเลยค่ะว่าผมยาวยืนตรงๆแล้วคราวนี้พี่สิ่งที่ทำให้หนูกลัวที่สุดตอนเด็กเลยอะจนแบบต้องถึงขั้นเปิดไฟนอนตลอดน่ะคือมันมีเสียงเด็กสองคนโผล่มาพี่โผล่มาจากในบ้านหนู
เด็กสองคน
เสียงมันเป็นเสียงตะโกนของเด็กตะโกนออกมาว่าออกไปให้ห่างจากบ้านกูมันเป็นเสียงสองเสียงแบบตะโกนไล่ไล่เหมือนไล่ใครสักอย่างไงแล้วคือหนูกลัวมากๆไงก็คลุมโปงแล้วก็นอนเลยหนูก็มีชะแง้มมองเงาผู้หญิงอยู่นะพี่มันค่อยๆหายไปพี่
อ่าฮะ อืมเป็น feel เหมือนกับว่ากุมารที่เลี้ยงไว้ไล่ออกไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อื ม
แต่จุดพีคคืออะไรไหมพี่หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปได้สักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ก็คือพ่อก็ขอให้ไปช่วยทำความสะอาดห้องพระที่ไอ้ไข่กับพี่จุกอยู่เนี่ยแหละค่ะเขาเอาของเล่นออกมาเพื่อจะทำความสะอาดใช่ไหมพี่หนูไอ้นี่มองไปที่ห้องพระหนูเห็นแขนเด็กเล็กๆสีดำๆอะยื่นมาดึงรถของเล่นเด็กเข้าไปอะค่ะ
ว้ายแล้วรถก็เข็นออกไปอย่างนั้นไหลเข้าไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
ไหลเข้าไปค่ะ
ว้าย
หนูก็มองหนูแบบกระพริบตาแล้วมองอีกทีตาฝาดเปล่าวะ
เป็นแขนหรือเป็นเงาเฉยๆหรือเห็นเป็นแขนดำๆเลย
แขนดำๆพี่แบบเข็นเด็กประมาณ3-4
ว้าย
ขวบอะค่ะ
อ๋อนึกภาพออกอยู่โอ้ขนลุก
ของเล่นมันวางอยู่ตรงแถวประตูไงพี่
เอื้อมมาหยิบแล้วก็รถก็เลื่อนเข้าไปอย่างเงี้ยนะ
รถเลื่อนไปเลยค่ะหนูกับพ่อหันไปพร้อมกันแต่พ่อเขาไม่เห็นแบบหนูไงพ่อเขาคิดแค่ว่าเออสงสัยบ้านมันเอียงแต่หนูแบบอยากตะโกน
บ้านมันเอียงโอ้โหเหลือเชื่อ
หนูอยากบอกเขาเลยแต่ว่าพ่อหนูว่าไม่ใช่บ้านนะ
อ่าโอเคบ้านมันเอียงนะโอเคเข้าใจได้
แต่ถ้าบ้านมันเอียงอ่ะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะพี่คือแก้วน้ำที่วางอยู่ข้างๆน้ำมันต้องเอียงใช่ไหมพี่
มันไม่ควรเป็นแก้วน้ำนะลูกถ้าขนาดนั้นอะ
ไม่วิธีสังเกตบ้านเอียงไงพี่ที่หนูใช้อ่ะคือถ้าวางแก้วน้ำใสอ่ะที่ใส่น้ำไปแล้วแล้วน้ำในแก้วมันเอียงอ่ะคืออันนั้นบ้านมันเอียงค่ะ
อ่าใช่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 
แต่นี่น้ำมันไม่เอียงไม่อะไรเลย
มันเท่ากับระนาบแก้วน้ำถูกปะล่ะ
ใช่
พี่ว่าพ่อเขารู้แต่เขาปลอบใจตัวเอง
ไม่พ่อหนูเขามองไม่เห็นค่ะหนูถามแล้วพอหนูเล่าตอนโตใช่ไหมพ่อเขาพูดเลยทำไมหนูไม่บอกพ่อล่ะพ่อจะได้บูชาต่อ
อ้าวทิ้งไปแล้วเหรอ
แม่เขากลัวค่ะพ่อเขาก็แบบรักแม่ไงเขาไม่อยากให้แม่กลัวก็เลยแบบให้คนอื่นดูแลต่อ
อ่าเข้าใจได้ไม่เพราะว่าตามความเชื่อพวกเลี้ยงกุมารอะไรเงี้ยคือมันจะมีเสียงเด็กวิ่งเล่นอะไรเงี้ยกลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ยเนาะเออถ้าเกิดคนเขากลัวมันก็กลัวจริงๆอะนะ
ในบ้านน่ะคือจะไม่จะมีได้ยินเสียงอยู่สองคนก็คือหนูกับพ่อแต่แม่ไม่ได้ยินแต่เวลาแม่ได้ยินหนูกับพ่อคุยกันน่ะแม่เขาจะกลัว
กลัว อันนี้คือเรื่องแรกเนาะ
ใช่
อ่ะมาคือเรื่องแรกที่เล่ามาพี่ไม่หลอนเท่าไหร่เว้ยแต่เจอไอ้ช็อตแขนเด็กลากเข้าไปในห้องเนี่ย ขนลุกซู่เลย
มันจะเขาเรียกว่ารถเคนของเล่นอันใหญ่ๆเลยนะพี่
เออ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 นึกภาพออกอ่ะไปเรื่องที่สองเลยลูก
อันนี้หนูจะไล่เป็น step เลยแล้วกันว่าแต่ละช่วงหนูเจอยังไงเจอแรกๆเลยก็คือตอนอนุบาลสามคือเข้าเรียนครั้งแรกก็โดนเลยโดนเรียกชื่อค่ะคือในโรงเรียนแบบด้วยความที่เข้าไปกลางเทอมอะไรประมาณเนี้ยมันเลยไม่สนิทกับใครเลยไงพี่แล้วหนูก็ไม่รู้จักชื่อแต่ละคนคนอื่นก็ไม่รู้จักชื่อหนูแต่นอนตอนช่วงนอนกลางวันอ่ะมันมีเสียงคนเรียกหนูพี่เรียกแบบเตยมาเล่นกันใครเรียกแต่หนูไม่ขานนะพี่เพราะด้วยความหนูเป็นคนเงียบๆด้วยไง หนูแบบเงยหน้ามองขึ้นมาใครเรียกซึ่งเสียงมันก็ไม่ใช่เสียงอาจารย์เสียงเพื่อนก็ไม่ใช่คราวนี้หนูนอนต่อไปอีกรอบนึงมันมีลมมากระทบข้างๆหูหนูพร้อมกับเสียงที่พูดชัดเจนเล่นอินแล้วทำไมไม่มาเล่นด้วยกันล่ะ
ว้าย
แต่นั้นหนูยังเด็กไงพี่เลยไม่คิดอะไรมากก็คือ
ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
ใส่ซื่อสุดๆเลยค่ะคิดแค่ว่าเออสงสัยคงมีคนแกล้งกันแหละก็เลยนอนต่อไปเลยจนมารู้จากภารโรงก็คือตอนโตและตอนจบห้องที่หนูอยู่ด้านหลังห้องหนูอ่ะเขากั้นกำแพงสูงๆไว้ใช่ไหมคะแล้วคราวเนี้ยหลังกำแพงฝั่งตรงข้ามมันคือสุสานเด็ก
อ๋อ
อันนี้ก็จะข้ามไปตอนป.3 ซึ่งจะเรียกว่าเขามีเรียนภาควันเสาร์บังคับเด็กทุกคนค่ะแล้วอันเนี้ยก็เป็นช่วงวันเสาร์ที่หนูไปเรียนแล้วปกติเขาจะเรียนแค่5วิชาจบใช่ไหมคะแต่หนูไปเสริมต่อคือวิชาศิลปะแต่ด้วยความเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเกินไปไปห้องก่อนใครเลยเพื่อที่จะไปเปิดห้องแล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่ในนั้นน่ะพี่รู้ใช่ไหมว่า
ครับ
location ห้องศิลปะมันจะเป็นยังไง
จะบอกว่ามันจะเป็นห้องเดียวกับห้องดนตรีไทยมันก็ไม่ใช่ปะ
แต่อารมณ์มันคล้ายๆกันพี่เพราะว่ามันมีรูปแบบนางรำหรืออะไรประมาณแล้วก็แบบพวกหัวคนหรืออะไรประมาณนั้นด้วยความเข้าไปปกติมันจะว่าไงดีหนูนั่งเพื่อมองประตูเลยแบบว่าใครมาใครมาอะไรประมาณนี้คราวนี้จะเป็นเหมือนเห็นเงาคนวิ่งผ่านไปหนูก็ใครวิ่งหนูนึกจะเอ๊ะอาจารย์หรือเปล่าหนูก็เดินออกไปดูเพื่อจะไปห้องพักครูแต่อาจารย์อยู่ในห้องหนูก็สบายใจแล้วอาจารย์ยังอยู่แต่พอหนูกลับไปที่ห้องพี่เชื่อไหมหนูเห็นบางอย่างที่ผิดปกติไปรูปปั้นที่ตอนแรกมันหันหน้าออกมาทางประตูอะอยู่ๆมันหันหลังไปพี่
เราจำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดเพราะอาจารย์เขาตอนที่หนูมาถึงห้องคนแรกเขาเป็นคนบอกขอให้หนูหันให้เองเลย
เป็นคนอ่านเองด้วย
ใช่หันออกไปมองทางหน้าต่างบานเกล็ดนะพี่หนูก็คิดในใจแบบพี่แหละแบบเอ้ยสงสัยคงจำผิดลืมหมุนน่ะหนูก็หันกลับมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้หนูนั่งตรงที่เดิมมีเงาคนวิ่งอีกแล้วหนูก็วิ่งออกไปดูอีกแต่พอทุกครั้งที่หนูหันหลังกลับมาไอ้รูปปั้นอันนั้นน่ะมันจะหันหลังให้เสมอเลย
อุ้ยเพื่อนแกล้งปะเนี่ย
ไม่มีใครพี่คือหนูไปก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงอะซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้หนูเลยเก็บของใส่กระเป๋าแล้วไปนั่งอยู่กับอาจารย์เลยอะเพราะมันไม่ใช่ครั้งสองครั้งไงพี่หนูหมุนจาก10รอบได้แล้วอะอันนี้มาถึงช่วงพีคแล้วพี่คือตอนป.4มันจะมีชมรมอะพี่หนูไปเข้าสมัครชมรมนาฏศิลป์แล้วในชมรมนาฏศิลป์อะมันจะมีน้องป.3อยู่คนหนึ่งน้องมีเซนส์พี่อยู่ๆน้องทักหนูขึ้นมามีนางรำนั่งอยู่ข้างๆหนู
อยู่ดีก็ทักนี้เลยนะ
น้องเขาบอกว่าพี่เตยมีนางรำใส่ชุดสีทองทองอ่ะนั่งอยู่หลังพี่กูเจออีกแล้วเหรอวะหนูเลยถามไม่แกล้งพี่นะพี่กลัวนะน้องบอกจริงๆไม่แกล้งเขามานั่งเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรเข้าห้องมานาฏศิลป์ทุกคนต้องแบบไปไหว้พ่อครูหรือเศียรอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วอะค่ะหนูก็แบบเข้าห้องมาฉันก็ไหว้ตามปกติแล้วนะไม่ถือว่าฉันทำอะไรผิดคราวนี้หนูหันไปมองที่กระเป๋าตัวเองหนูก็อ๋อเออวางกระเป๋าไว้ใกล้ชุดเขา
อ่าฮะ ฮะ
หนูวางกระเป๋านักเรียนอะไป turn กับชุดของเขาอะค่ะก็เลยแบบสงสัยหนูคงวางไป turn ชุดเขาเขาเลยจะแบบมาแบบประมาณว่าเอากระเป๋าออกอะไรประมาณนี้พอหนูเอากระเป๋าออกเสร็จใช่ไหมคราวนี้น้องคนนี้ทักอีกรอบนึงเขาทักหนูแบบประมาณว่าพี่เตยนางรำเขาไปแล้ว
โอ้ย
แล้วน้องบอกว่าเขาฝากบอกมาว่าอย่าวางอีกนะ
ว้าย
หลังจากนั้นมาหนูก็เอากระเป๋าไว้วางไว้ห่างๆจากพวกของหรืออะไรประมาณนั้นเลยอะค่ะซึ่งหนูก็ไปถามเด็กคนอื่นแล้วว่ามีใครโดนไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันพี่โดนถ้าใครไปวางของไว้ใกล้ชุดนั้นน่ะโดนแต่คนที่โดนหนักกว่าหนูก็น่าจะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในชมรมนาฏศิลป์น่ะเรียกได้ว่าไม่กลัวผีแถมกึ่งๆปากหมาด้วยอะ
เนี่ย ทำไมเขาไปทำอะไร
คือไปวางของหนูคือแค่วางปกติใช่ไหมแต่คนเนี้ยเหวี่ยงเลยพี่มึงอย่าอย่าคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวเลยอย่ามึงอย่าไม่เอาไปขอโทษชุดไปขอโทษชุดเพิ่มบอกมันก็แค่ชุดน่ะมึงจะกลัวอะไรกันนักกันหนาตอนซ้อมรำอ่ะอยู่ดีๆไฟในห้องนาฏศิลป์อ่ะมันดับพี่คือหนูกับน้องอ่ะก็โดนไล่ให้ไปตามช่างเนี่ยแหละเพราะอาจารย์เข้าใจว่าไฟมันเสียหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแอร์ก็ยังเปิดได้ไอตัวเครื่องเล่นเทปก็ยังเล่นได้อยู่อาจารย์เลยคิดว่าเป็นแค่ที่หลอดไฟแต่พี่พอหนูกลับมาไอ้เพื่อนคนที่เหวี่ยงกระเป๋าอ่ะมันกรี๊ดอยู่ตรงพื้นนะพี่มันกรี๊ดออกมาแล้วแบบว่าหนูขอโทษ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 คำนี้ซ้ำไปซ้ำมาพี่หนูว่าแบบมึงไปขอโทษเขาไปขอโทษเขามันไม่ฟังเลยอะพี่มันเหมือนอารมณ์คล้ายๆคนสติแตกแล้วอาจารย์คนนี้ก็อาจารย์ก็ชื่ออาจารย์หนูแล้วกันหนูขอใช้นามสมมุติอาจารย์หนูเดินเข้ามาแล้วแกถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือทุกคนเล่าเลยแบบเล่าแบบที่หนูเล่าพี่อะว่าเหวี่ยงกระเป๋าแล้วไปพูดลบหลู่อาจารย์เลยแบบว่าเลยเรียกไอ้เพื่อนคนเนี้ยไปกราบชุดแล้วก็ไปไหว้พ่อครูอีกรอบนึงคราวเนี้ยเพื่อนมันไม่เป็นไรแล้วแต่มันยังสั่นกลัวอยู่พี่แล้วที่ชัดสุดคือพวกหนูอะต้องใส่โจงกระเบนรำกันใช่ไหมพี่มันก็ต้องเห็นน่องขาเห็นอะไรอะขามันเป็นรอยมือบีบแน่นเลยพี่ขาเพื่อนคนนั้นน่ะพี่คนที่ไปท้าอะ
สติหลุดไปแล้ว อ๋อ
มันเป็นรอยแบบ5มือแบบใหญ่ๆพร้อม5นิ้วแล้วก็มีรอยเหมือนแบบโดนหยิกโดนอะไรประมาณนั้นด้วยอะ
5 นิ้ว โอ้โหย
เป็นม่วงจ้ำๆเต็มขาเลยอาจารย์เขาเล่าให้ฟังว่าชุดเนี้ยมันอายุเกือบ100ปีแล้วนะ
โอ้โห
ทำไรอะเกรงใจเขาหน่อยมันเป็นของอาจารย์นาฏศิลป์คนแรกที่มาสอนในโรงเรียนนี้อะค่ะประมาณว่าอยากให้เด็กรุ่นหลังๆได้ดู
พยายามเก็บรักษาไว้ให้ดี
แต่ไอ้เพื่อนคนนี้มันดันไปปากหมาใส่ไงแล้วคราวนี้อันนี้เป็นเรื่องของตอนป.6 แล้วค่ะพี่จำชั้น6ที่หนูเคยเล่าได้ไหมคะ
ชั้น6ทำไมอ่ะ
มันช่วงป.6 ขึ้นไปอะมันก็ต้องมีเกี่ยวข้องกับชั้น6คือวิชาวิทยาศาสตร์ไงพี่เริ่มมีการทดลองเริ่มมีอะไรประมาณนั้นแล้วอะพวกหนูอะด้วยความเป็นเด็กขี้เกียจเดินขึ้นบันไดอะใช้ลิฟต์กันพี่ทุกครั้งที่เวลาเปิดประตูอะจะเห็นเงาคนวิ่งผ่านลิฟต์ไม่ซ้ำกันเลยคือไม่ว่าจะเรียนวิชานี้ไม่ว่าจะรอบไหนแล้วแต่ก็คือทุกครั้งที่ใช้ลิฟต์อะมันจะเปิดออกมาแง้มๆก่อนใช่ไหมพี่มันจะเห็นเงาคนวิ่งผ่านที่ไม่ซ้ำกันเลยสักคนตอนแรกหนูคิดแค่ว่าเออสงสัยเป็นคนผ่านไปแหละพอสังเกตดีๆอะเงานั้นมันเงาเด็กนี่หว่าเงานี้มันเงาคนแก่นี่หว่าเอ้ยเงาคนนี้ทำไมมันตัวสูงแปลกๆจนมาถึงอีกอันหนึ่งที่หนูเห็นเป็นเงาอย่างเดียวแต่ไม่เห็นรูปร่างชัดเจนนะทำไมคนนี้ตัวลอยๆไม่มีขาเลยวะ
ว้าย
เพื่อนคนดีคนเดิมคือเจ้าอิงมันก็อยู่ด้วยกันกับหนูตั้งแต่เหตุการณ์นาฏศิลป์เลยอะพี่คราวนี้เหมือนกันมันก็เห็นเหมือนกันกับหนูแต่มันจะหนักสุดด้วยความที่มันมีเซนส์อะพี่มันเลยเห็นร่างชัดเจนหนูก็เลยเลิกเรียนแล้วค่อยถามมันแล้วกันเพราะดูจากลักษณะแล้วน่าจะน่ากลัวเพราะว่ามันสั่นหนักๆเลยพี่พอถึงเวลาเลิกเรียนใช่ไหมหนูถามมันเลยอิงมึงเห็นอะไร มันเล่าให้หนูฟังเลยพี่ว่ามันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วตอนใช้ลิฟต์อะของเด็กอะมันธรรมดามันมองว่าเออน้องน่ารักส่วนตอนของคนแก่ก็แบบคนแก่คนนี้แบบเฮ้ยดูเท่จังเหมือนทหารเลย
อืม คือเดี๋ยวเห็นของเด็กเห็นของผู้ใหญ่คืออะไรไม่เข้าใจ
ไอ้เงาที่หนูบอกว่าผ่านไปแต่ละครั้งอะไม่ซ้ำกันเลยไงพี่
กี่ชั้นเนี่ย
มันของชั้นเรียนป.5 จะอยู่ประมาณชั้น4ค่ะแต่ชั้น6อะมันไอห้องวิทย์ไงพี่
ก็คือระหว่าง1 ถึง 5คือที่เปิดทุกชั้นก็เข้ามาทุกคน
ไม่ได้เปิดทุกชั้นค่ะทุกครั้งที่เปิดน่ะมันจะเป็นแบบแง้มๆแบบเห็นคนวิ่งผ่านหน้าประตูลิฟต์อะค่ะพอประตูลิฟต์แง้มนิดนึงอะมันเห็นเงาคนผ่านเลยพี่อารมณ์เหมือนแบบเขาจะวิ่งมาดูหน้าลิฟต์แล้วพอเห็นคนมาปุ๊บก็วิ่งไปหลบอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพื่อนมันก็เล่าให้ฟังตอนแรกมันก็คิดว่าเป็นเด็กเป็นอะไรประมาณนั้นอะจนมาถึงไอ้เงาขาขาดน่ะมันเล่าให้หนูฟังว่าเหมือนคนที่ประสบอุบัติเหตุติดในรถแล้วโดนไฟไหม้อะแล้วขามันติดอยู่ในรถเขาออกมาไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะถ้าช่วงไหนเซนส์เพื่อนแรงเพื่อนมันจะมองเห็นเหตุการณ์ของผีตรงนั้นเลยอะ
อืม อุ้ยนี่ยิ่งกว่าริวจิตสัมผัสอีกแล้วเนี่ย
ไม่มันบอกว่ามันจะเป็นแค่วันไหนที่มันดวงตกสุดๆนะพี่
อ๋อ
คือมันเห็นเลยว่าอะไอคนเนี้ยมันโดนจะว่าไงดีประสบอุบัติเหตุแล้วขาสองข้างติดอยู่ในรถนะพี่แล้วไฟไหม้ทั้งตัวเลยห้องวิทย์เก่าหนูอ่ะมันคือห้องดองศพไงพี่เพราะงั้นการที่หนูเปิดกับที่หนูกับเพื่อนอ่ะเปิดประตูลิฟต์ขึ้นมาแล้วจะเจอเงาหรือเจอใครที่ไม่ซ้ำกันเลยอ่ะมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยพี่ขอตัดไปตอนม.3เลยแล้วกันอ่ะตอนม.3ก็คือสุดท้ายอันนี้จะว่าไงดีหนูกับเพื่อนอ่ะอยู่นาฏศิลป์แล้วมันก็ต้องมีแสดงในวันจบด้วยก็คือพอแต่งชุดคุยเข้าพิธีเสร็จก็คือจะต้องรีบขึ้นห้องเพื่อไปเปลี่ยนชุดแสดงคราวเนี้ยเข้าไปในห้องหนูเข้าไปกับอิงกันสองคนนะพี่ในห้องอ่ะมันไม่มีใครมันเป็นห้องเรียนปกติแหละแต่พัดลมพี่รู้จักพัดลมที่มันติดกับผนังใช่ไหมคะ
พัดลมติดผนังผนังบนเหรอเพดานนะ
ใช่ที่ไม่ใช่เพดานพี่แต่เป็นแบบผนังห้องอะเหมือนพัดลมปกติแหละค่ะแต่มันจะไปติดอยู่ตรงพี่รู้จักพัดลมที่ติดอยู่กับเสาไหมคะ
ไม่เคยเห็น อ่าอ่าอ่านึกภาพออก
คือถ้าไม่ไปกดรีโมทหรือไม่ไปกดที่ตัวมันมันก็จะไม่ติดใช่ไหมพี่แต่ในห้องหนูอะทั้งสี่ตัวมันค่อยๆเปิดทีละตัวพี่
อืม ตั้งเวลาไว้เปล่า
ไม่พี่มันไม่ใช่แบบตั้งเวลาพี่มันเป็นแบบหมุนมืออะพี่คือต้องไปหมุนด้วยตัวเองมันถึงจะเปิดตอนแรกเปิดตัวเดียวอะหนูกับเพื่อนก็คิดในใจไฟฟ้าลัดวงจรหรือไม่ก็แบบเครื่องมีปัญหาแต่พอแบบผ่านไปสักพักมันโผล่มาสี่ตัวพร้อมกันเลยไงพี่ไออิงแบบว่าแบบทนไม่ไหวแล้วทนมาตั้งแต่อยู่ป.4แล้วอะมันด่าเลยพี่มันด่าอารมณ์แบบว่ามึงจะเหี้ยอะไรนักหนาฮะนี่ก็แบบห้องกูมึงก็ไม่ได้ช่วยจ่ายค่าอะไรเลยอะมึงมาแกล้งกูสนุกนักหรือไงหลังจากนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อฮะ ด่าผี
พัดลมมันหยุดทุกตัวเลย
<laughs>
หนูเลยบอกหนูเลยแกล้งแซวไปว่ามึงผีน้อยใจแล้วมั้ง หลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จเนี่ยแหละพี่มันไม่มีลมใช่ไหมแต่ประตูห้องอ่ะปิดดังปั้งเหมือนไล่อ่ะพี่
อื ม
มึงบอกแล้วเขางอนมึงไอ้ยิงบอกไม่ต้องมาส่งท้ายกูจบก็ได้กูไม่ต้องการจบเรื่องที่สองแล้วค่ะ
ครับผม ไปเรื่องที่สามต่อเลยฮะ
ค่ะก็ช่วงตอนม.1ก็เป็นเด็กกิจกรรมไม่ค่อยเข้าเรียนเลยเน้นคะแนนกิจกรรมซะมากกว่าด้วยความที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนคริสต์มันก็จะมีการแบบว่าจัดพิธีมิสซาบ้างจัดงานแต่งบ้างงานศพบ้างอะไรต่างๆบ้างวันนั้นอ่ะมันเป็นวันจัดงานแต่งงานพอดีแล้วหนูก็โดนอาจารย์เรียกไปซึ่งมันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์แต่เขายังไม่แต่งกันค่ะเขาเหมือนจะมาแค่ถ่ายพรีเวดดิ้งก่อนแล้วค่อยแต่งอีกทีกันวันพรุ่งนี้แล้วคือหนูต้องขึ้นไปเอาของบนห้องจริยธรรมเพราะอาจารย์ใช้แบบว่าเออไอเตยขึ้นไปเอาของที่ห้องจริยธรรมให้หน่อยซึ่งหนูถามอาจารย์เลยจริยธรรมไหนคะอาจารย์ของพุทธหรือของคริสต์อาจารย์บอกว่าของพุทธพี่เอฟเห็นแผนผังที่หนูส่งไปยังคะ
อืม อืม อือฮึ เห็นครับเปิดอยู่ครับ
พี่ลองดูแต่ละ location ห้องวิทย์ห้องจริยธรรมพุทธห้องนาฏศิลป์แล้วก็จริยธรรมคริสต์มันอยู่ใกล้ๆกันและข้างๆห้องวิทย์มันเป็นห้องดนตรีสากลเป็นห้องที่ใครๆก็รู้ดีว่าไม่ควรเข้าไปมันเหมือนอาจารย์เขาเล่าให้ฟังอีกทีนึงอะค่ะว่าใครที่เข้าไปในนั้นอะถ้าไม่ใช่เด็กของชมรมหรือเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องแบบของมายกของอะไรประมาณเนี้ยแอบเข้าไปเล่นๆน่ะจะโดนดีทุกคน
อืม อ๋อ
แล้วคราวนี้คือกลับมาที่เรื่องไอ้นี่แต่งงานอันนั้นต่อหนูก็ขึ้นลิฟต์ปกติไปเลยพี่แล้วก็เดินตรงไปที่ห้องจริยธรรมเพื่อเอาของแต่ด้วยความที่ห้องจริยธรรมของมันรกและเยอะมากต่อให้จัดเป็นระเบียบแค่ไหนมันก็หายากอยู่ดีหนูก็ใช้เวลาหาอยู่นานจนกระทั่งหนูได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอะด้วยรองเท้าส้นสูงดังตึก
อืม อือฮึ อืม
ตึก ตึกมาจากทางฝั่งไอ้ห้องพักครูต่างชาติเนี่ยแหละค่ะหนูก็เลยคิดในใจแบบเอ้ยครูคนนั้นหรือเปล่าวะเพราะว่าหนูสนิทกับครูคนนี้อะค่ะก็แกกับหนูจะสนิทกันเป็นพิเศษมากกว่าเพราะว่าแกมีแฟนเป็นคนไทยบวกกับหนูอยากเรียนภาษาอังกฤษก็เลยเหมือนเรียกว่าดีลกันอะคือหนูสอนภาษาไทยเขาเขาสอนภาษาอังกฤษหนูแล้วคราวนี้หนูก็นึกในใจเอออาจารย์แหละมีคนมาแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยแต่หนูต้องมาหยุดอีกทีนึงเพราะหนูเพิ่งนึกได้อาจารย์เขาไปต่อวีซ่าในวันนั้นพอดี
อืม เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ไม่มีใครอยู่
ใช่โรงเรียนไม่มีใครอยู่เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะมีแค่อาจารย์หรือคนที่เกี่ยวข้องช่วยในการจัดงานแต่งแค่นั้นคราวนี้หนูก็เลยเงยหน้าขึ้นมาขอบอกอีกอย่างหนึ่งในห้องจริยธรรมอะมันมีกระจกไม่ใหญ่แต่มันจะเป็นบานประมาณกลางๆอะค่ะหนูเงยหน้าขึ้นมามองกระจกหนูเห็นเป็นชุดเดรสสีขาวๆผ่านหลังหนูไป
วาย ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ฝาดพี่เพราะว่าหนูหันไปอะหนูก็ยังเห็นปลายชุดอยู่หนูก็นึกในใจแบบเจ้าสาวเขาเดินขึ้นมาดูด้านบนดูงานหรือเปล่า
อุ้ย อืม
หนูยังคิดในแง่ดีอยู่หนูได้ยินเสียงเดินมาอีกทีหนึ่งก็คือเสียงมาจากฝั่งห้องจริยธรรมของคริสต์เลยแต่คราวเนี้ยไม่ได้เดินแบบปกติพี่แต่เป็นคล้ายๆลงส้นอะเป็นแบบเดินตึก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 ประมาณนั้นนะคะจนแบบเสียงมันจะมาถึงห้องจริยธรรมพุทธที่หนูอยู่แล้วอะคราวเนี้ยหนูทนไม่ไหวก็เลยโทรศัพท์เลยเพื่อนคนดีคนเดิมมาช่วยกูยกของหน่อยสิ
ครับ อืม แล้วก็ให้มันกลับเลย
ไม่หนูไม่หนีหนูเรียกให้มันขึ้นมาเจอชะตากรรมร่วมกันเลย
อืม มันได้สี่คนไม่ใช่เหรอ
คราวนี้ไอ้เพื่อนอิงคนนี้แหละค่ะมันก็ขึ้นลิฟต์นี่แหละค่ะแต่พอลิฟต์เปิดออกมาแค่นั้นแหละมันเดินออกมาจากลิฟต์ได้สักพักหนึ่งอ่ะมันหยุดชะงักเลยพี่แล้วคราวนี้หนูก็มองไปที่มันหนูก็เป็นในใจเอาแล้ว
ครับ เจออะไรหรือเปล่า
แสดงว่าไอ้ที่หนูเห็นอะไม่ใช่แน่ๆเลยคราวเนี้ยมันก็เลยรีบเดินมาหาหนูพร้อมกับต่อยไหล่หนูไปทีนึงอะต่อยไหล่แบบอารมณ์แบบโกรธนิดๆแบบประมาณว่าไม่บอกว่ามีอันนี้หรือแบบประมาณว่าแบบเรียกมาให้เจอผีเหรอหนูเลยแบบประมาณว่าไม่มาช่วยกูหาของหน่อยกูหาไม่เจอเพราะมันก็หาไม่เจอจริงๆด้วยนั่นแหละมันก็ได้ยินเสียงอีกทีนึงอะพี่แต่มันอยู่ตรงระหว่างห้องจริยะกับห้องนาฏศิลป์เลยแต่ไม่ได้เป็นเสียงเดินแล้วพี่เป็นเสียงกระทืบเท้าเป็นเสียงกระทืบเท้าหนักๆรัวๆแบบตึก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 หนูกับเพื่อนเลยรีบหาของแล้วรีบลงกันคือตอนออกมาหันมองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรนะพี่รีบเข้าลิฟต์ไปเลยแต่ด้วยความที่ลิฟต์มันเป็นกระจกอะมันก็มองออกไปด้านนอกได้แล้วลิฟต์หนูอะมันดันหยุดอยู่ตรงบริเวณชั้น
อืม ต่อยเลยนะ ครับ อ้าว
4 พอดีไม่รู้อยู่ๆเหมือนแบบว่าเหมือนลิฟต์มันติดขัดนะคะหนูก็เลยมึงกดกิ่งสิกดกิ่งเรียกลุงรปภมาช่วยหน่อยคือตอนเพื่อนมันจะกดกิ่งอะมันหันมามองหนูใช่ไหมคะสักพักหนึ่งตามันมองขึ้นไปที่ชั้น 6อยู่ๆมันเขย่าแขนหนูแล้วร้องไห้อะพี่หนูเลยถามมึงเห็นใช่ไหมมันก็พยายามพูดปลอบตัวเองแบบว่าปิ๊งไม่มีจริงปิ๊งไม่มีจริงปิ๊งคือคำที่มันใช้เรียกแทนผีอะค่ะคือมันกลัวมากแล้วมันไม่ได้อารมณ์คล้ายๆสุกี้น้ำค่ะแต่มันเป็นคำที่เพื่อนหนูคิดขึ้นเองคือมันจะเป็นแบบกลัวจนไม่กล้าพูดคำว่าผีอะค่ะมันพยายามปลอบใจตัวเองแบบว่าเฮ้ยผีไม่มีจริงผีไม่มีจริงแต่คราวนี้หนูก็งงว่าแบบอะไรมึงคือตอนนั้นหนูเริ่มโมโหแล้วไงลิฟต์ก็ค้างเพื่อนก็เป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆก็ร้องไห้แล้วก็เขย่าแขนไปมาของที่ถือมันก็หนักด้วยไงแล้วคราวเนี้ยเพื่อนมันก็แบบพยายามหันไปมองหันไปมองหนูก็แบบอะไรมึงพูดสิคราวนี้เพื่อนหนูพูดเสียงแข็งเลยมึงหันไปมองเท่านั้นแหละค่ะหนูหันไปมองเลยชัดเลยคือด้วยความที่ลิฟต์อะชั้น6กับชั้น4มันต่างระดับกันใช่ไหมหนูเห็นเป็นเจ้าสาวผ้าคลุมหน้าที่เปื้อนไปด้วยเลือดแล้วก็ชุดเปื้อนเลือดด้วยด้วยความที่มันอยู่ต่างระดับมันเห็นชัดเจนกว่านั้นอีกค่ะไม่มีปากล่าง
แล้วไปหยุดได้ไง อืม อืม ปิ๊งคือ แสลง อือฮึ ว้าย อืม อุ้ย คือปากแหว่งเลยเหรอแหว่งหายไปเลยเหรอนะ
หายไปเลยค่ะแต่มันจะมีเศษเนื้อหย่อนๆอยู่ด้วยก็คือเลือดเขาแบบท่วมเต็มตรงช่วงอกไปเลยอะค่ะ
อืมเรามีวิธีชนะมันได้ไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มีใครรู้วิธีชนะมันเลยค่ะคราวนี้หนูพอแบบด้วยความที่ลิฟต์มันค้างแล้วหนูจ้องนานมากเลยก็เลยสังเกตเห็นด้วยว่าที่หน้ามีรอยแบบแผลถลอกขนาดใหญ่ตาข้างนึงก็แบบเหมือนโบ
อืม อื
ไปเลยอะค่ะ
มเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเห็นชัดครั้งแรกในชีวิตที่เห็นชัดเลยอะพี่
เห็นหน้าตาเห็น detail เห็นหมดเลย
เห็นหมดเลยพี่ตอนนั้นอะมันไม่ใช่ตอนกลางคืนด้วยนะ
ใช่เหรอกี่โมง
ประมาณช่วงประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองอะแต่ที่เห็นไอ้นี่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือปานที่หนูบอกอะมันเป็นปานใหญ่ๆชัดเจนเลย
เฮ้ย อ๋อ
ด้วยความแบบทนไม่ไหวแล้วก็คือแบบไปกดกิ่งรัวๆเลยแบบว่ารปภมาสักทีมาสักทีคือจนคราวนั้นอะลุงเขามาเปิดให้อะแล้วเขาแบบว่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าตอนเขาเปิดมาเจอภาพหนูกับเพื่อนอะนั่งกอดกันตัวกลมแล้วอะพี่คราวเนี้ยหนูก็ออกมาอาจารย์ก็ให้พักสงบสติก่อนนะคะเขาแบบคิดว่าหนูแบบคงกลัวแบบติดลิฟต์อะไรประมาณเนี้ยเลยให้นั่งพักสงบสติกันก่อนระหว่างพักอะหนูกับเพื่อนก็หันไปเห็นลุงภารโรงคนหนึ่งลุงคนนี้หนูขอใช้นามสมมติว่าลุงนกแล้วกันหนูกับเพื่อนก็เลยเดินไปถามลุงเลยลุงรู้เปล่าชั้น6มีอะไรลุงแกพูดขึ้นมาเลยว่าเจอใช่ไหมเจ้าสาวคนนั้นน่ะคือตอนนั้นน่ะไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ลุงเลยนะคะแต่ลุงแกรู้ลุงแกได้เล่าให้ฟังเลยว่าตอนแกมาทำงานตอนหนุ่มๆอ่ะสมัยโรงเรียนประมาณ50-60
อืม อือฮึ
ปีก่อนมันก็มีการจัดงานแต่งเหมือนกับตอนนี้เนี่ยแหละค่ะแต่มันไม่ได้มีตึกเยอะเท่าตอนนี้แล้วมันก็ไม่มีรั้วด้วยมีรั้วแหละแต่มันเป็นรั้วต้นไม้เล็กๆนะคะเหมือนรถจากข้างนอกอ่ะเบรกไม่อยู่หรือเสียหลักอะไรนี่แหละพุ่งเข้ามาในงานแต่งพร้อมกับแบบชนเจ้าสาวแต่ล้อรถน่ะมันดันเกี่ยวผ้าคลุมของเจ้าสาวไปด้วยไงพี่
อืม โอ้ไอเรื่องล้อพันผ้าคลุมผ้าอะไรอย่างเงี้ยเห็นบ่อยมากทั้งทางเรือทั้งทางบกนะน่ากลัวนะครับคุณผู้ชมต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะ
ถ้ามันเป็นแบบลากธรรมดามันจะไม่อะไรไงพี่แต่คราวเนี้ยลากแล้วแบบเหมือนคนขับก็ตกใจด้วยยิ่งเร่งเครื่องเข้าไปใหญ่เลยคราวนี้มันเลยแบบลากไปด้วยเจ้าสาวก็พยายามดิ้นพยายามอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่หลุดสาเหตุที่ปากเขาไม่มีก็คือปากล่างเขาขูดไปกับพื้นไงพี่
อืม อ๋อคือตอนตายก็คือ ไปงั้นเลยจนเปิดเพดานเปิดเลย
ใช่พี่ที่หนูบอกว่าตรงหน้ามีรอยแผลเหมือนรอยถลอกอ่ะคือหน้าเขาถลายไปกับพื้นพี่
อ๋อ น่ากลัวน่ากลัว
แล้วตรงแถวนั้นน่ะลุงแกเล่าให้ฟังว่ามันตอนช่วงที่กำลังจะสร้างห้างแรกๆเลยอ่ะมันมีไอ้นี่ช่างเหมือนช่างเขาก็วางเหล็กวางอะไรไว้ตรงแถวนั้นนะคะรถมันก็วิ่งแล้วเหล็กอ่ะมันเข้าไปในตาเจ้าสาวค่ะโบไปเลยพี่เพราะมันเป็นเหล็กอันใหญ่
อือฮะ อุ้ย โอ้ โบไปเลยเออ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 
หนูกับเพื่อนก็สงสัยเหมือนกันอ้าวในเมื่อเขาตายตรงไอ้นี่ตรงกลางลานทำไมไม่เจอกลางลานล่ะทำไมไปเจอที่ด้านบนชั้นหกลุงแกพูดอย่างนี้เลยจะไม่เจอได้ไงล่ะก็ผ้าคลุมกับชุดเจ้าสาวอ่ะมันอยู่ด้านบนนั้นน่ะ
เออ ฮะ
แล้วเจ้าบ่าวเขาไม่เอาไปทิ้งหรืออะไรเลยเหรอคือลุงเขาให้แค่ว่าเจ้าบ่าวรักเจ้าสาวคนนี้มากก็คือทำความสะอาดชุดอย่างดีแต่มองแล้วนึกถึงเจ้าสาวเลยฝากไว้ที่โรงเรียน
เออ โอ้โห
มันพีคกว่านั้นอีกคืออะไรรู้ไหมพี่เขาเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วอ่ะไอ้ที่อยู่ในห้องจริยธรรมพุทธน่ะมันคือผ้าคลุมเจ้าสาวแต่ที่อยู่ในห้องจริยธรรมคริสต์คือชุดเจ้าสาวค่ะ
อืม อืมคนละส่วนกัน
ใช่หนูก็แบบอ่ะ ไม่เอาไปทิ้งล่ะคนคนก็เจอกันเยอะด้วยอะไรประมาณนี้หนูถามเขาแบบเอ้ยคนก็เจอกันเยอะทำไมไม่ไปทิ้งล่ะเขาบอกว่าทิ้งแล้วแต่ทุกครั้งที่ทิ้งมันจะกลับมาอยู่ในห้องเหมือนเดิม
อืม อ่ะถือว่าได้เรื่องอยู่นะเรื่องเนี้ยหลอนเลยใช้ได้เลยอ่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งนะพี่ที่ยังเป็นปริศนาที่ทุกคนยังไม่รู้กันอยู่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีชุดมันไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นชื้นกลิ่นอะไรหรือไม่มีฝุ่นเกาะเลยแม้แต่นิดเดียว
นั่นก็คือ เฮ้ยแค่เรากินข้าวสั่งข้าวผัดกะเพราข้าวไข่เจียวกลิ่นต้องติดแล้ว
ใช่พี่แต่มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยพี่มันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นดอกกุหลาบอะไรประมาณนั้นนะคะแต่คือมันไม่มีกลิ่นอย่างอื่นเลยไงคือมันดูเหมือนสะอาดตลอดเวลาพร้อมจะใส่อะค่ะแล้วหนูถามลุงเขาด้วยนะว่าทำไมเขาถึงยังอยู่ตรงนั้นไม่ไปสักที
อืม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  เขาบอกว่าอะไร
ลุงเขาบอกมีห่วงห่วงของเขาคือเขาอยากแต่งงาน
อืม3 เดือน90 วันโดยประมาณงั้นเรื่องอื่นนี้ของเพื่อนต้องไว้สัปดาห์หน้าแล้วบ้างอย่างเงี้ย
อ่าต้องไว้สัปดาห์หน้าค่ะ
อ่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแค่ตอนนี้เนี่ยคลิปก็เกือบ40 นาทีแล้วนะฮะโอ้
ไป 40 กว่าแล้วค่ะ <chuckles>
40 กว่าแล้วด้วย นะขอบคุณมากน้องเตยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์กันก็น่ากลัวนะครับน่ากลัวไม่ธรรมดาเลยแหมเอาสักกูอยากอัดต่อเลยแต่ผมต้องไปอัดคลิปของวันอาทิตย์ก่อนนะเพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันพฤหัสซึ่งทีมตัดกูเนี่ยยังรอคลิปวันที่24กูอยู่เลยนะครับเราก็ไม่สามารถอัดต่อได้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมค่อยนัดอัดกับเขาอีกสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครมีประสบการณ์น่ากลัวสยองสยองมั่นใจว่าเล่าได้สามารถส่งตัวอย่างเนื้อเรื่องย่อและที่อยู่ติดต่อกลับมาได้ที่เมลpongpitakchannel@gmail.com นะครับผมเมลนี้เท่านั้นนะฮะเมลอื่นไม่รับนะฮะส่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะทักกลับไปนะถ้าเกิดสมมติเขียนมันรู้เรื่องเข้าใจกันเดี๋ยวเราได้ test กันอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยแล้วก็ถ้าเกิดคำพูดจาใดไม่สุภาพผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยนะจ๊ะเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย